ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบเฟิร์นกับช่อง Fernnymuk นะคะ ก็วันนี้จะรกนิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้จะมารีวิวว่าทาสแมวมือใหม่นะคะ จะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็บอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้เฟิร์นจะมีน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ ซึ่งก็รอเขามาอยู่ก็บอกเลยว่าบ้าเห่อมากนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็จะมาดูของ วันนี้จะเป็น EP แรกของอาจจะยังมาไม่ครบบ้าง แต่ว่าอยากจะมาให้เพื่อนๆดูก่อนคร่าวๆนะคะ ว่าเฟิร์นเตรียมอะไรไว้ให้น้องแมวของเฟิร์นบ้างนะคะ น้องแมวของเฟิร์นชื่อฮะเก๋านะคะ ก็มาดูกันเลย อันดับแรกเอาในเรื่องของการกินก่อน เพราะว่าอยู่กล่องนี้ มีตัวเดียวเนาะ ก็จะทุ่มเทเรื่องอาหารเลย ใครว่าดียี่ห้อไหนว่าดีก็จะลองหมดนะคะ ที่ฟาร์มอะค่ะ เขาให้อาหารเม็ดที่เป็นนิส น่าจะออกเสียงนิสหรือเปล่านะคะ ทางนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู แล้วก็เฟิร์นก็ไปดูรีวิวนะคะ อาหารเกรดพรีเมียมนะคะ ก็อาจจะเป็น Nutrient แมว Nutrient นะคะ ก็อันนี้ก็ลองสั่งมาดู แต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะคะ จากนั้นเฟิร์นก็ไปดูว่าอะไรที่ว่าอันนี้ซีวิพีคป่ะคะซีวิพีคอ่านออกเสียงก็ไม่ค่อยถูกนะคะ ซีวีพีอันนี้สั่งมาจาก Import Pet นะคะ ก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะคะ ถุงนี้ อันนี้ก็มีแค่128 กรัมเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เป็นจากนิวซีแลนด์นะคะ ก็เขาว่ากินแล้วดีนะคะ ก็อาจจะเอามาลองดูนะคะว่าฮาเก๋าจะชอบกินหรือเปล่า หรืออาจจะมาลองผสมกับอาหารก็ได้นะคะ อันนี้อย่างแรก แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เขากินแล้วก็จะช่วยในการกระจัดช่วยกระจัดโอ๊ย <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เขาให้น้องแมวกินเพื่อขจัดขนนะคะ ก้อนขนของเขาออกมานะคะ ก็เอามาจาก Import Pet เหมือนกันนะคะ กล่องนี้นิดเดียวเองแต่ราคาค่อนข้างสูงมากเลย อันนี้คือของกินนะคะ ก็รีวิวอาหารก่อน จริงๆเพื่อนๆก็เตรียมตามที่สะดวกได้เลยนะคะ จะเป็นอาหารยี่ห้อแบบไหนก็ได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นเนาะว่าจะต้องเป็นยี่ห้อแบบแพงๆนะคะ เอาที่เราสะดวกสบายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขนมสอดไส้นะคะ อันนี้เป็นรสแซลมอน เอาเตรียมเอาไว้ว่าเผื่อไว้หลอกล่อเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมอีกเหมือนกันนะคะ ขนมแห้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับมูสนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับมูส เขาบอกว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นรสแซลมอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวอาหารกระป๋องแบบว่าเหมือนมีนมแพะมีอะไรด้วยค่ะ อันนี้ ของกินก่อนนะคะ ของกินยังไม่หมด นี่ก็จะเป็นพวก chicken พวกขนมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมแมว นี่ก็เป็น party mix นะคะทาสแมวมือใหม่ใครว่าดีก็ลองหมดนะคะ อันนี้เป็นทามาโกะมูสนะคะ ไข่ขาวสำหรับน้องแมวนะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ก็อันนี้เลยผ้าเปียกสำหรับเช็ดคราบน้ำตานะคะ รอบดวงตา อันนี้ใช้ได้ทั้งหมาและแมวนะคะ อันนี้ 85 บาทนะคะ ถัดมาพอดีเฟิร์นซื้อน้ำยาอาบน้ำมาผิดไปซื้อของหมานะคะ ก็เลยมาซื้อตัวใหม่ อันนี้เป็นที่อาบน้ำลูกแมวนะคะสำหรับแล้วก็แมวทุกสายพันธุ์เลยอ่อนโยนนะคะซิลกี้ตัวนี้ ก็มีสำลีเอาไว้เผื่อเช็ดใบหูอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อ้าว ขนมยังไม่หมดนี่อีกถุงหนึ่งของกิน แล้วก็นี่ไม้ตกแมว ไม้ตบหรือไม้ตก ไม้ตกแมวนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อที่ร้านเพทช็อปแถวบ้านมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเล่นหรือเปล่า แล้วก็มีสายจูง เฟิร์นว่าจะฝึกให้เขาอ่ะอยู่กับสายจูงด้วยนะคะ ก็ว่าเดี๋ยวจะมาลองหัดฝึกดูนะ อันนี้เป็นปลาดิ้นได้ นี่ เพื่อนๆว่าเยอะไหมอ่ะ แล้วก็กรรไกรตัดเล็บเขานะคะ ตัดเล็บน้องแมว ถัดมาอันนี้ก็สั่งจาก Shopee นะคะ อันนี้เป็น 5 in 1 เลยนะคะ เป็นพวกแปรงที่ว่าเราจะไว้ใช้แปรงขนดันขนก็ได้ หรือว่าเอาไว้ใช้อาบแปรงอาบน้ำก็ได้นะคะ อันนี้ก็เตรียมเอาไว้ให้เขาเลย มีหลายไซส์ยิ่งกว่า barber อีกนะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นแปรงหัวแปรงเขานะคะ ข้างในก็จะมีเยอะแยะ อันนี้เป็นแปรงขัดเนาะ แปรงนวดก็มีนะทุกคน นี่เปลี่ยนหัว อันนี้เป็นนวดนะคะ แล้วก็มีพวกแปรงขัดอันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ อ๋อ เป็นแบบเหล็กๆ เป็นหัวเหล็กนะคะ อันนี้ก็ไว้แปรงขนน้องแมว อันนี้ก็เป็นแบบว่าให้เขามาเล่นน่ะเนาะของเล่นแมวนะคะ ก็ไม่รู้จะชอบป่ะ แต่เฟิร์นก็ว่าสีอันนี้ก็ค่อนข้างสวยดี ก็ผ้าเช็ดเปียกนะคะ ผ้าเปียกของเขา แล้วก็เฟิร์นก็ซื้อถุงใส่อึแมวนะคะ เพราะว่าเผื่อเราไปข้างนอกหรือว่าเราเดินทางหรือแม้แต่เราทิ้ง เพราะว่าเฟิร์นไม่ได้ใช้ทรายแมวแบบเต้าหู้ที่ว่าทิ้งในชักโครกนะคะ เพราะว่าเฟิร์นอยากจะลองทรายที่เป็นของยูนิชาม เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิดให้ดู เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะต้องตักใส่ทิ้งใส่ถุงนะคะ เฟิร์นก็ซื้อ อันนี้ก็ไม่ได้แพง สั่งจาก Shopee ก็ได้เยอะเหมือนกัน ถาดอาหารนะเฟิร์นยังไม่ได้ซื้อไว้นะคะ เพราะว่าหมายถึงตัวที่ดีๆเนาะ เพราะว่ายังเล็งๆอยู่ เขายัง แมวฮะเก๋าอะจะมากับเฟิร์นเนี่ยตอนอายุเขา3 เดือนก็แล้วเขาอาจจะต้องมีเดินทางเปลี่ยนสถานที่ด้วยไปกับเฟิร์นด้วยเนาะเฟิร์นก็เลยจะซื้อเซตที่มันแบบว่าสามารถพกพาเพื่อไป นอกบ้านไปค้างที่อื่นนะคะ ก็จะเป็น ชามอาหารอันนึง ชาม น้ำอันนึงนะคะ โดยที่เฟิร์นก็ต้องประหยัดพื้นที่ให้มากที่สุดนะคะ เพราะไหนจะเอาแมวไปด้วย ไหนจะเอาของไปด้วยเนาะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นชามที่แบบว่าพับได้เนาะ ก็พอไม่กินเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็เก็บนะคะ ก็อันนี้คืออะไรทุกคน อันนี้คือกระบะทรายพกพานะคะ บอกแล้วนะคะว่าฮะเก๋าเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่ต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ เฟิร์นก็จะเอาเขาไปด้วยนะคะ ก็จะมีตรงนี้ พอไม่ใช้เราก็พับเก็บ นี่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเฟิร์นก็คงจะต้องมีถุงใส่ทรายไปด้วยเนาะให้เขา แต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกอะแล้วก็กระบะก็ไม่ได้เล็กมากนะคะทุกคน ทุกอย่างเนี่ยใน Shopee หมดเลยนะ คอกแมวเป็นแบบกรงแมวพับได้นะคะ เฟิร์นอาจจะไม่ได้กางนะ ได้ทั้งน้องหมาทั้งน้องแมวเลย ก็คือเผื่อเวลาที่เรา อาจจะกักให้เขาอยู่ ในตรงนี้ไม่ให้ไปเพ่นพ่านอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าเวลาไปพักต่างที่อะค่ะ ก็เวลาที่เราไม่อยู่ห้องเราก็อาจจะให้เขาอยู่ในนี้ก็ได้เนาะ ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะคะ แผ่นดักทรายแมว แล้วเขาก็แถมที่ตักมาให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะวาง เอาไว้ตรงข้างหน้าส้วมแมวนะคะ พอเวลาเขาโดดออกมา มันก็จะได้ทรายมันจะได้ตกตรงนี้เนาะ ชาดานชาดาน Ever Sweet 3 นะคะ อันนี้เป็นน้ำพุแมวนะคะ น้ำพุแมว แต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าฮะเก๋ามาแล้วอ่ะ เฟิร์นจะลองรีวิวเต็มๆอีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะว่ามันดีหรือเปล่า แล้วก็เจ้าฮะเก๋าอ่ะเขากินไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่เฟิร์นแกะเพราะว่าเราต้อง test ตอนเรารับของเนาะ อะไรเอ่ย เขาว่ากันว่ามันคือเป้แมวอวกาศนะคะ ก็เป็น Smart Cat Carrier นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Pet Kit นะคะ มีไฟข้างในแล้วก็มีพัดลม เดี๋ยวเฟิร์นเอาออกมาคร่าวๆก่อน เพราะว่าจริงๆมันน่าจะดีถ้ารีวิวแล้วก็มีแมวว่าตอนที่เขาเข้าไปมันเป็นยังไงนะ แต่อันเนี้ยก็ราคาก็น่าจะ1,000 กว่าบาท ยังไงดีวัสดุเขาก็โอเคดีมากเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีพัดลมได้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าฮะเก๋าน่าจะชอบนะทุกคนในเมื่อเอาเขามาแล้วเนาะเราก็ต้องเตรียมตัว อันนี้เป็นเบาะนอนนะคะ เบาะนอนของเพชรคิดเหมือนกันอันนี้ เป็นเบาะนอนให้เขานอนหลับได้ มันก็ค่อนข้างนุ่มมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นแกะให้ดูที่รับรถแมว โอ๊ะ แมว อ๋อ ก็คือเดี๋ยวเรา อันนี้มันก็เป็นกระดาษแข็งมั้งเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องแกะพลาสติกนะคะ ก็จะเดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกกลิ้งตรงนี้เข้าไปในตรงนี้ ถึงส้วมแมวนะคะทุกคน ก็คือว่าก็จะบอกว่าส้วมแมวนะคะ เฟิร์นก็ดูหลายหลายรีวิวมากเลยอะ แล้วก็ดูทั้งแบบที่ว่าจะเป็นส้วมอัตโนมัติหรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบตักทิ้ง เฟิร์นก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็นแบบตัก เพราะว่าจากที่ดูมาเขาบอกว่าของยูนิชามเนี่ยเก็บกลิ่นได้ดีนะคะ แต่ว่าทรายอันนี้ใส่ชักโครกไม่ได้นะทุกคน เฟิร์นก็อยากจะลองแหละว่ามันดีหรือเปล่า เขาก็จะมีแผ่นซับข้างในนะคะ ดันตรงฐานลิ้นชักอะค่ะ มันจะมีแผ่นซับข้างใน แล้วก็ทรายก็เป็นทรายสำหรับเฉพาะของเขานะคะ ก็ใช้ได้ไอ้แผ่นซับเนี่ยเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ทรายก็ใช้ได้นานอยู่ แล้วเฟิร์นมีแมวแค่ตัวเดียว เฟิร์นก็เลยว่าก็น่าจะเพียงพอดูแลง่ายนะคะ ถ้าเป็นอัตโนมัติเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็หนึ่งคือราคาก็จะแพง แล้วก็กินพื้นที่ เพราะว่าเฟิร์นอยู่พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะ ก็คิดว่าแบบนี้น่าจะทำงานทำความสะอาดได้ง่ายกว่า ก็เดี๋ยวถ้าวันที่ฮะเก๋ามา เฟิร์นจะมาแกะติดตั้งแล้วก็ลองดูตอนที่เขาไปอึไปฉี่นะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าข้างในคร่าวๆเนี่ย มันก็จะมีเป็นเฟิร์นเลือกแบบไม่ใช่เป็นฝาครอบแบบโดมปิดนะ เพราะว่าดูจากที่รีวิวอะ จริงๆแล้วแมวก็เหมือนคนนะคะ แมวเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะเราก็ไม่ได้อยากได้กลิ่นเวลาที่เราอึเราเข้าห้องน้ำเนาะ แมวเขาก็เหมือนกัน การที่เรามีโดมปิดอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นไม่ใช่เพื่อแมวนะคะ แต่เพื่อเราว่าเราจะได้ไม่ได้กลิ่น เฟิร์นก็เลยเลือกที่ว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เขาบ่อยๆ ช่วงนี้ก็ work from home นะคะ เวลาเขาอึอะไรก็จะตักรีบตักแล้วก็ดูแลความสะอาดล้างกระบะบ่อยๆ ก็คิดว่าน่าจะเก็บกลิ่นได้ดี อันนี้เฟิร์นก็ยังไม่รู้นะ ยังไม่เคยใช้ก็ ก็ลองดูก่อน ก็ข้างในเขาก็จะมีตัวแผ่นมาให้ แล้วก็จะมีตัวทรายแมวมา ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยเฟิร์นมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ตอนที่ฮะเก๋ามา เฟิร์นก็ซื้อแผ่นซับมาลองไว้ ก็จะมีแผ่นซับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบพวก โรยกลิ่นหอมในห้องน้ำแมว หอมมากเลยนะต้อง3อัน แล้วก็ ทรายแบบเนี้ยอีก2อันนะ ก็ประมาณนี้อ๋อเฟิร์นมีป้ายชื่ออีกแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกไปหยิบแล้ว <laughs> อ๋อไม่ได้ ก็คือมีทำป้ายชื่อไว้ให้เขาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการเลี้ยงแมวของเฟิร์นจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน โอเค ไว้รอคลิปหน้ามารีวิวเจ้าอุปกรณ์แมวแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นเป้อวกาศหรือว่าส้วมนะคะ ว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไง เก็บกลิ่นดีหรือเปล่านะคะ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย